สอนวาด Sir.Crocodile จากเรื่อง One Piece by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหน้าก่อนค่ะ ขีดวงรีขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นต่อส่วนคางลงมาค่ะ หน้าเขาจะออกยาวๆ แล้วก็กรามจะชัดๆนะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นขีดกึ่งกลางหน้า ขีดเส้นคิ้วตา จมูก และปากค่ะ จากนั้นนะคะ ปากจะเป็นลักษณะของการที่สูบซิก้าอยู่ค่ะ ก็จะเป็นการคาบซิก้าไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ปากจะค่อนข้าง อ่า อ้า อ้านิดนึงนะคะ ทีนี้คิ้วนะคะจะเป็น อ่า ลักษณะเป็นเส้นเรียวๆ แล้วก็ดวงตาดูเย่อหยิ่งค่ะ ตาจะไม่ใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีชั้นตาค่อนข้างลึกและชัด ตาอีกข้างก็เป็นลักษณะเหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมาวาด ส่วนที่เป็นกรอบหน้าลายผมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น จอนนะคะ แล้วก็ใบหู หูข้างนี้จะใส่ต่างหูเป็นรูปห่วงนะคะ ข้างอันหนึ่งนะคะ ใส่แค่ข้างเดียวนะ ทีนี้ตรงนี้จะมีซิก้าโผล่มาค่ะ ทีนี้ก็เราจะต่อส่วนคางออกมาให้หน้าสมส่วนหน่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ เพราะว่าที่เราวาดนี้จะเป็นลักษณะของ อ่า มุมเงยนะคะ คือเขาแบบว่าตัวสูงมากแล้วเขาก็มอง อ่า ลงมาที่เราอะไรแบบนี้ค่ะ หน้าก็จะมีรอยเย็บนะคะ เนี่ยค่ะ ผ่ากลางหน้าเลย แล้วก็ผมอีกข้าง ลายผมอีกข้าง แล้วก็จอน แล้วก็ใบหูค่ะจากนั้นวาดลำคอลงมาค่ะ ลำคอก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ อ่า มีร่างกายกำยำล่ำสันค่ะ เขาก็คือหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดนะคะ เคยเคยช่วยเหลืออาอาณาจักรอาราบัสตาจนได้รับแต่งตั้งเป็นยศเซอร์นะคะ เขาก็เลยเรียกว่าเซอร์ครอกโคไดล์กันค่ะ ทรงผมก็จะเป็นเรียบแป้แบบนี้นะคะ แล้วก็ผมยาวประบ่าซอยๆนะคะ จากนั้นก็คอค่ะ มีกล้ามเนื้อเห็นได้ชัดเลยโอเค ทีนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของตัวที่เป็นผ้าผูกคอนะคะ ผ้าพันคอที่ที่อยู่ข้างใน ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีเสื้อเชิ้ตที่คลุมไว้ค่ะ ปกคอเสื้อที่ตั้งขึ้นมา ข้างนี้ก็วาดเช่นกันค่ะจากนั้นก็จะมีขนเฟอร์เฟอร์คลุมไหล่นะคะ เป็นขนเฟอร์เฟอร์ฟูฟูเลยค่ะเรามาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำกันนะคะ สำหรับใครไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมได้ค่ะ หรือจะเป็นดินสอไม้สีดำที่เรามีที่บ้านก็ได้ค่ะ ลองหาอุปกรณ์ที่เราหาง่ายๆมาดูก่อนนะสำหรับตัวละครครอกโคไดล์ตัวนี้นะคะ เขาจะมีฉายาว่าราชาทะเลทรายค่ะ ก็คือเป็นคนที่ก่อตั้งกลุ่มอาชญากรกลุ่มหนึ่งขึ้นมาเลยชื่อบารอกเวิร์ก ก็คือเขาจะมี code name ด้วยนะคะ จะใช้ว่ามิสเตอร์ซีโร่ค่ะ สำหรับใครที่ได้ดูพวก animation มาแล้ว หรือว่าได้อ่านมังงะมาแล้วก็จะพอรู้เรื่องนะคะว่าประวัติเขามีมายังไงเนาะก็ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ลองไปหาดูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยค่ะ เราจะถมดำเก็บรายละเอียดนะคะ ในส่วนของเส้นผมให้สังเกตดูนะคะว่าครูพี่เพื่อนจะเว้นให้มันมีเงาบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ถมดำทั้งหมดนะ เพื่อให้ผมดูมีมิตินะคะ ดูแบบ ไม่ทื่อจนเกินไป โอเคนะ อ่า ก็ค่อยๆทำไปนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไประบายสีได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เซอร์ครอกโคไดล์ของเราใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะ